สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้อง วันนี้ไฟก็เหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะโคมไฟก็ ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะเราไปดูวันที่สิบหกก่อนนะคะพี่น้องค่ะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบหกนะคะจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นรอบบ่าย สี่และสามนะคะพี่น้องค่ะ บนรอบเช้าบนมาสาม แปด ห้าล่างสาม สองหลุดนะคะมาเข้าสามของรอบบ่ายหมดเลยนะคะ รอบบ่ายจะให้สี่และสามบนมาแปด สาม ศูนย์ล่างหนึ่ง สามนะคะวันนี้ มาคู่ตัวเด่นนะคะศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ไปค่ะพี่น้องแล้วก็หนึ่ง สามนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาต่อวันที่สิบเจ็ดค่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะมาดูเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายและการหาความน่าจะเป็นนะคะรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดค่ะ เก้านะคะเก้า สี่ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่งค่ะ ชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องคะเด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่สี่และสามนะคะช่วงนี้ นิเคอิจะหลุดบ่อยนะคะพี่น้อง สี่นะคะสี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่งนะคะ สามค่ะพี่น้องสาม ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า สามเจ็ดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ ศูนย์เก้าสี่สามนะคะศูนย์นะคะศูนย์สี่ ศูนย์สาม เก้าก็เก้าสี่ เก้าสามนะคะ เก้าศูนย์ โอ้ปากกาไม่ออกแล้วนะคะพี่น้อง สักครู่นะคะ สีหมดนะคะพี่น้องคะมาดูเด่นบ่ายนะคะอยู่ที่สี่และสามคู่ตัวเด่นค่ะ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม สามก็สามศูนย์สามเก้านะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลขห้าและเลขศูนย์ส่วนเบิ้ลประจำวันก็เบิ้ลห้าห้านะคะพี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้ ศูนย์ เก้า สี่ ห้าสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ